คีอานูคาเรราคิดว่าเขาเป็นใหญ่ในบ้าน
ลุกขึ้นได้แล้วไปเอามาเดี๋ยวนี้
และไม่ยอมฟังคำสั่งของใครเลย
เคียนูหยุดเดี๋ยวนี้นะ เคียนูอย่า
บอกว่าให้เงียบ
เคียนูลงจากจักรยานเดี๋ยวนี้
นักจิตวิทยาธัญญาไบรอนต้องการช่วยแม่ของเขาควบคุมลูก
ผลักเขาออกมาเลยค่ะ
เคียนูหนูทับแม่อยู่นะ
เฮ้อ
แต่การช่วยเธอให้พ้นเงื้อมือจากคีอานูคงไม่ใช่เรื่องง่าย
คอแม่เคียนูโอ้โอ๊ยนี่
ธรรมราอายุ ยี่สิบแปด เป็นแม่ที่เลี้ยงลูกโดยลำพังอยู่ในลอนดอนกับคีอานูอายุสี่ขวบ เธอทำงานเป็นช่างแต่งหน้าแต่เวลานี้ต้องอยู่บ้านตลอดเวลาเพื่อดูแลลูก
ตอนสองขวบก็ไม่เคยเป็นอะไรนะคะแต่พอเข้าสามขวบ
เขียนชื่อไว้ตรงนี้นะ
จ้าเขียนชื่อหนู ฉันว่าเขาคงรู้สึกลึกๆอยู่ว่าเขาคือพระราชาของปราสาทนี้และต้องได้ตามคำบัญชาทุกอย่าง
เขียนชื่ออื่นนะ แล้วอันนี้ออกก่อน
ถ้าไม่ได้ดังใจเขา เขาก็จะดื้อค่ะ มากๆเลย
พอไม่เอาแล้วไปให้พ้น
เคียนู
ไปให้พ้นเลย
ค่ะฉันยอมเขา ซึ่งก็ไม่ควรแต่ก็ยอมไปแล้วเคียนูอย่ากระแทกประตูสิลูก เคียนูรอด้วย เคียนูมานี่นะ
การไล่ตามคีอานูทำให้ธรรมราหมดแรง
ให้ตายเถอะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะบอกแล้วนะเคียนู มานี่อย่านั่งทับอาหารสิลูก เคียนูลุกเดี๋ยวนี้นะลูกแม่จำไม่ได้แล้วนะว่าต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ย ฉันไม่อยากจะมีเรื่องกับเขานะคะเพราะไม่อยากให้คนอื่นมาจ้องฉันบางทีฉันก็คิดนะคะตายแล้วจะบอกเขาได้ไหมว่าฉันไม่มีสามี เพราะฉันคุมลูกไม่ได้เลยหนูยังข้ามถนนไม่เป็นแม่ก็ต้องจับหนูไว้อย่างนี้ล่ะ
อืม เฮ้ย
ธรรมราตั้งท้องโดยไม่ตั้งใจและเธอมีอาการหดหู่หลังคลอดลูก
ฉันต้องปิดเรื่องที่ฉันท้องนะคะ จนท้องได้แปดเดือน พ่อฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ พอฉันคลอดลูกออกมาแล้ว ก็ยังไม่รู้สึกผูกพันกับเขา เพราะมันแบบว่าโอ้ฉันมีลูกแฮะ อะไรทำนองนั้น
พ่อแม่ของธรรมราอาศัยอยู่ใกล้ๆแม่ของเธอคือคอนชิต้าพยายามเข้ามาช่วย
ยายก็เหมือนกันล่ะไปเฮ้ย
นี่หยุดนะ เราน่ะละหยุดเลย
เฮ้ย
คีอานูเป็นเด็กน่ารักนะคะฉันรักหลานคีอานูของฉันมากเลยล่ะค่ะ
ถ้าผมบอกให้ไปยายก็ทำฟืใส่ผม อย่าทำนะ
อย่าจับเสื้อของยายนะได้ไหมบางครั้งคีอานูก็อารมณ์รุนแรงเขาต้องการของทุกอย่างทันทีเลยล่ะค่ะ
เอามาให้ผมเนี่ยจะให้หรือไม่ให้เอามาเออ
นี่ จะทำอะไรยายน่ะ ทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะลูกไม่ดีนะเวลาที่เขาทำอารมณ์รุนแรงอย่างนั้นฉันไม่ชอบ
เออ
ฉันกลัวค่ะ
อย่าเชียวนะ
แล้วตาจะทำไมอ่ะหยุดเลย
คีอานูก็ก้าวร้าวกับคุณตาคือเคลลี่ซึ่งป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน
เขาว่าผมโง่ปัญญาอ่อนงี่เง่าแล้วก็วิ่งไปกระแทกประตูใส่ผมเปิดทีวีให้หน่อยลูก
ก็บอกว่าไม่
ผมกลัวว่าสักวันเขาจะลุกขึ้นหยิบมีดมาขว้างใส่ผมหรือใครๆนะสิ
ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะไม่รู้ว่าควรจะตีไหมหรือว่าจับไปยืนลงโทษ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆค่ะ
ธรรมราต้องการความช่วยเหลือธัญญาไบรอนนักจิตวิทยาเด็กนั่งดูวิดีโอเทปของคีอานูที่บันทึกไว้ในช่วงหนึ่งอาทิตย์เธออยากให้ธรรมราดูว่าเหตุการณ์ผิดพลาดไปตรงไหน
เชิญค่ะ
คุณพร้อมนะคะ
ค่ะดูได้เลย
รู้สึกเป็นยังไงคะ
กลัวค่ะ
ค่ะแต่ฉันอยู่นี่แล้วนะนะคะ
ค่ะ
เทปแรกคีอานูเริ่มออกคำสั่ง
แล้วแม่ก็ลงไปซะไปข้างล่างเอาปืนขึ้นมาให้ผมหน่อย
ก็ทำไมหนูไม่ลงไปข้างล่างแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาเองล่ะ
ก็แม่ไปเด้อผมจะรออยู่ตรงนี้
หนูจะรออยู่นี่
ครับผมจะรอเนี่ย ผมไม่อยากดูก็มันของเด็กอ่ะ
แม่รู้ว่ามันเป็นหนังเด็ก
งั้นก็เปลี่ยนซะเด้
แล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะลูก
บอกให้เปลี่ยนเถอะนะ
ฉันต้องดูด้วยเหรอคะเนี่ย
มันจะช่วยได้นะคะคุณขอบอกไว้เลยนะมันจะช่วยได้ถ้าคุณดูซะหน่อยนะได้ค่ะ
งั้นขอปิดตาดูนะคะ
ไม่ใช่ก็แม่บอกว่าผมเป็นหัวหน้า
ไม่แม่ต่างหากที่เป็นหัวหน้าหนูเป็นเด็กนะ
ไม่ใช่ผมเป็นหัวหน้าแม่ละเด็กอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ที่ฉันอยากเริ่มต้นจากเทปนี้ก็เพราะว่าฉันว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าเขาเป็นคนคุมจริงๆใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เออ
อืม
ค่ะ
มากเลยนะคะ
แม่ไปข้างล่างหยิบนี่ให้ผมหน่อยแม่ไปข้างบนทำอย่างนี้ให้ผมหน่อยนะแม่อย่างแรกที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในแง่ของ
อืม อืม
ใครรับบทเป็นผู้ใหญ่ ในความสัมพันธ์นี้กับใครรับบทเด็กในความสัมพันธ์นี้เท่าที่เห็นจากคุณกับเคียนูมันสลับกันนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะถ้าคุณอยากให้ลูกทำตามคำสั่งเมื่อคุณสั่งให้เขาทำ
อืม
และเขาไม่ยอมทำก็คือว่าเขาไม่เคารพคุณในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่
อืม ไม่ได้นะแม่ไม่รู้ว่าเราจะ
ได้เวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนเด็กเล็กแต่คีอานูยังอยากเล่นอยู่
เคียนู
ฮึบไปให้พ้นเลย
เคียนูไม่เอานะ
บอกว่าให้ไปให้พ้นไงเรา
ไม่ได้นะเคียนู
ไป
เคียนู เคียนูอย่านะ โอ้ เคียนูไม่มีเวลาเล่นแล้วนะหนูไปโรงเรียนสายทุกวันเลยอะเพราะงี้เคียนูไม่มีเวลาเล่นแล้วนะลูก
ฉันเห็นภาพเด็กผู้ชายได้รับความสนใจเพียบมากเลยจากพฤติกรรมที่คุณไม่อยากให้ลูกทำ
อืม อืม
ถ้าเขาได้รับความสนใจจากพฤติกรรมแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเคียนูคือคุณต่อล้อต่อเถียงกับเขามากนะคะ
อืม
คุณทำให้พฤติกรรมของเขายิ่งรุนแรงขึ้น
อ๋อใช่ค่ะนี่เอง
ค่ะแล้วสิ่งที่คุณทำไปเวลาที่ทำอย่างนั้นก็คือทำให้เขายิ่งมีพฤติกรรมแบบนี้นะ
อือฮึ เคียนูไปโรงเรียนได้แล้วลูกเราต้องแต่งตัวแล้วนะเคียนู
ผมแค่อยากจะ
ไม่ได้แล้วเราต้องแต่งตัวแล้วนะลูก โอ้ยแย่จังเลยค่ะ
โอเคงั้นหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะคุณเห็นอะไรที่ไม่ชอบเหรอคะ
ฉันดุเขาอยู่ได้อะ
เออ
เคียนูทำไมไม่รู้จักอยู่สักทีเนี่ย
ก็อย่าตะโกนนะ
ฮะ เรานั่นแหละตะโกนใส่แม่นั่นน่ะฉันแบบเคียนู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 
อย่าตะโกน
ใช่และเขาก็ไม่สนด้วยล่ะเพราะว่าเขาชินซะแล้วมันไม่มีความหมายกับเขาเลยคือถ้าเราไปเที่ยวกันและฉันก็ธรรมรามานี่ธรรมรานางลงธรรมราดูคุณก็คงจะ
โอ้ หุบปากนะ งี่เง่าจริงๆค่ะ
ใช่
มิน่าลูกถึงว่าแม่งี่เง่านะคะ
งั้นหุบปาก ค่ะหุบปากซะ
งั้นก็ไม่ต้องไปโรงเรียนเลยไม่ต้องเล่นกับเพื่อนและแม่จะไปบอกเขาเองว่าเพราะอะไรเพราะเคียนูไม่รู้จักเตรียมตัวเคียนูไม่รู้จักแต่งตัวนะ
แม่งี่เง่า
อยากให้แม่บอกเขาอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่เอา
งั้นก็ทำตามที่แม่บอกเดี๋ยวนี้เคียนูมานี่
ผมไม่รักแม่แล้ว
เขาต้องทำตามที่คุณบอกก็จริงแต่ว่าก็อย่างที่เห็นในเทปนะคะคุณก็เห็นว่าเขาเขาก็แต่งตัวแล้วนะและเวลาเขายอมแต่งตัวคุณก็ไม่บอกเขาว่าเออเก่งมากก็อีกละคือคุณสนใจในสิ่งที่คุณไม่อยากให้เขาทำแล้วพอทำตามที่คุณสั่งเขาก็ไม่ได้รับคำชมเลย
มันแย่ใช่ไหมคะ
มันคือการหาวิธีอื่นนะคะวิธีที่จะดีต่อเขาดีต่อคุณและทุกอย่างก็เรียบร้อยด้วย
อืม นี่ตีแม่ทำไมเนี่ยเคียนู ถ้าตีแม่อีกนะแม่สาบานเลยเคียนูคราวนี้แม่จะตีคืนจริงๆด้วยนี่
นี่ อย่านะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่า
นี่ ฉันไม่เห็นสิ่งดีๆที่เขาทำนะคะความสนุกทั้งหลาย
อือฮึ
แล้วฉันก็ทำให้เขากลายเป็นคนมองโลกในแง่ลบเหมือนตัวฉันเองนะคะ ฉันเออ
นี่ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ฮะฮะ
ทำไมทำกับแม่อย่างนั้นเหรอทำไม
เออ ไม่นะ
ทำทำไมล่ะ
โอ้ให้ตายฉันต้องดูด้วยเหรอคะเนี่ย
มันค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะว่าฉันอยากจะเพราะฉันอยากสื่อให้คุณเข้าใจและให้พ่อแม่คุณเลิกตีเขาเพราะว่ามันไม่ work แล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้เขาก็ชอบตีแล้วด้วยฉันว่าเขารู้จักตีคนอื่นเพราะคุณสอนให้เขาตี
อืม
ค่ะ
นี่เคียนูแม่ทนไม่ได้แล้วนะหนูไม่ชอบใช่ไหมล่ะฮะเคียนู
เออเนี่ย
ก็แม่ไม่ชอบเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ย
พอแล้วเคียนูไปไหนก็ไปเลย
นี่นี่ ผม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 ไม่ร้องไห้หรอก
อืม
ฉันว่าถ้าฉันไม่เปลี่ยนก็ต้องเป็นแบบฉันแน่เลยค่ะ
นี่คือคุณแบกภาระเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวซึ่งมันก็เหนื่อยนะฉันว่าชีวิตคุณลำบากมากแล้ว และฉันก็คิดว่า เราต้องลองหาทางที่คุณจะมีความสุขกับลูกได้บ้างเพราะว่าเขาก็น่ารักนะเขาน่ารักทีเดียวอ่ะ ที่ฉันห่วงคือคุณกำลังสอนให้ลูกรู้จักเถียงและตี และที่ฉันห่วงคือถ้าไม่เปลี่ยนสิ่งนี้ในระยะยาว เมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
สถานการณ์ของคุณคงวิกฤตมากกว่านี้ค่ะ
ธัญญาอยากสอนธรรมราให้เลี้ยงดูคีอานูในเชิงบวกมากกว่านี้ ธรรมราใส่หูฟังเพื่อธัญญาจะได้ช่วยเธอตอบโต้กับลูกได้ระหว่างที่เล่น
นี่มันคงเป็นเรื่องยากหน่อยนะคะสำหรับคุณธรรมราเพราะว่าฉันจะขอให้คุณชมเขามากๆเลยแต่ว่าคุณไม่เคยทำต่อหน้าคนอื่นนะ
โอเคค่ะ
ลองดูซิว่าจะชมแบบไม่ขาดปากได้ไหมโอ้โหเคียนูดูซิว่าลูกทำอะไรดีมากๆเลย
เคียนู
หนูเตะบอลเก่งนี่นา
<laughs> คนมองเต็มเลยฉันไม่กล้าทำแล้วค่ะ
เอากล้าสินะ ลองดูค่ะ
เอาเลยลูกเตะเข้าไปเลยเคียนู
โอ้ดีค่ะ
เก่งมากลูก
โอ้ดีเห็นไหมล่ะโอเคียนูจะเตะเองเลยเหรอพูดถึงสิ่งที่ลูกกำลังเล่นสิคะ
มันรู้สึกแปลกๆนะคะ
ค่ะฉันรู้ค่ะ
มายุ่งตอนที่เขาเล่นเนี่ย จริงๆนะคะ
แต่ว่าที่ทำอยู่นี่คือคุณให้ความสนใจ
อ๋อแม่นมากเคียนู
อย่างนั้นแหละทำได้นี่พูดอะไรดีๆออกมาเยอะๆค่ะ
ว้าวลูกนี้สวยมากลูกเคียนู
ค่ะดีค่ะดี
ลูกเก่งจริง
น่ารักมากค่ะเห็นไหมคะก็จริงใจดีนี่
ๆว้าวเคียนูหนูเล่นบอลเก่งจริงๆนะเนี่ย
นะครับ
โตขึ้นจะเป็นนักฟุตบอลเหรอลูก
ครับ
<laughs> น่ารักมากค่ะ
ว้าว
เยี่ยมเลยค่ะ น้ำเสียงคุณก็เป็นธรรมชาติมากนะคะคุณไม่ดูงี่เง่าหรอกนะ ที่ทำนี่คือคุณเสริมพฤติกรรมที่คุณต้องการได้รับจากเขานะคุณต้องเสริมพฤติกรรมบ่อยๆด้วยการชมเชยลูกนะคะ
เออให้แม่เหรอลูก เออขอบใจจ้าเก่งมากลูก
ค่ะ ดีมากค่ะดีมาก
ฉันเห็นปฏิกิริยาจากลูกค่ะเวลาที่ฉันชมว่าเขาเก่ง เคียนูหรือว่าแม่นมากเคียนูแต่มันรู้สึกว่าถ้าฉันพูดอย่างนี้ทุกห้านาทีระหว่างที่เขาเล่นเขาก็แบบเงียบนะแม่ให้ผมเล่น
เธออายมากนะคะที่ต้องทำแบบนี้แต่สิ่งที่ออกมาคือความเป็นธรรมชาติและอบอุ่นมันไม่ใช่ว่าเธอทำไม่ได้นะแต่เธอไม่เคยทำเท่านั้นเองค่ะ
สนุกไหมลูก
ฮะ
ดีจ้า
ฮัลโหลฉันเองจ้ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เสียงในหูคุณไงน่ารักดีนะคะเนี่ย
<laughs> ดี ดีค่ะรู้สึกแบบโอ๊ตตายคนจ้องใหญ่แล้วมันรู้สึกแปลกๆค่ะที่พูดนะคะแต่ว่าลูกเก่งลูกเก่งนะคะ
โอ้ค่ะ ใช่ฉันเข้าใจฉันว่าทางเดียวที่เราจะเปลี่ยนความคิดผิดๆที่คุณคิดต่อตัวเองได้ก็ด้วยการฝึกบ่อยๆ
อืม อืม
บ่อยๆเข้าบ่อยๆบ่อยๆเข้านะคะฉันว่ายิ่งฝึกมากเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติอีกอย่างของคุณและในที่สุดคุณก็ไม่รู้สึกอายแล้ว
อืม ค่ะ ทำไมมันถึงสำคัญนะคะที่ฉันต้องชมเคียนูเยอะๆนะคะ
จริงๆมันก็มันก็ง่ายๆนะคะทำนองว่า ถ้าลูกได้รับความสนใจมากเมื่อทำพฤติกรรมหนึ่งเขาก็จะทำพฤติกรรมนั้นไปอีกเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ
พฤติกรรมดี
อ่ะคุณต้อง
ชมลูก
ถูกต้องค่ะ
อืม
เอ่อแล้วพฤติกรรมที่คุณไม่ต้องการล่ะ
ไม่ต้องสน
อ๋อค่ะใช่ถูกต้อง และมันก็จะได้ผลมากด้วยนะคะ
ค่ะ ตลบพรมขึ้นแบบนี้นะลูกนะ
ฮะ
ธรรมราชต้องฝึกชมคีอานูให้มากที่สุด
อ้าวโอ้เจ๋งเก่งมากเคียนู
เห็นป่าบอกแล้ว เออเออ
อ้าวอืม
พ่อแม่ธรรมราได้รับคำขอให้ชมคีอานูเพื่อกระตุ้นพฤติกรรมที่ดีด้วย
โอ้โหเพราะมากเลยลูกโอ้โห
จุบกันไม่หยุดเลยอู้อย่างนี้น่ารักคีอานูหลานชายหลานรักของยายน่ารัก
ฮะ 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 ฮะ
เพื่อให้คีอานูเข้าใจแจ่มชัดเรื่องพฤติกรรมที่ดีและไม่ดีธัญญาจึงแนะนำให้ใช้กระดานสติกเกอร์คีอานูจะได้สติกเกอร์ถ้าทำตัวดีหน้าบึ้งถ้าดื้อและกากบาทถ้าก้าวร้าว
เราจะทำกระดานสติกเกอร์กันนะลูกนะ
แล้วแล้วใช้กระดาษนี่เหรอครับ
จ้าจ้ามาสิ
ที่สำคัญคือธรรมราชต้องไม่สนใจคีอานูเมื่อเขาซนมาก
วันจันทร์
แต่มันก็ไม่ง่ายเสมอไป
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ช่วยแม่ดีมะ
แม่ผมไม่ช่วยแม่หรอก
ทำไมล่ะลูก
ก็มันเหนื่อยอ่ะ
ไม่ได้นะต้องช่วยกันบ้าง
ก็ผมไม่อยากช่วยอ่ะ ผมไม่ช่วยแม่ด้วยอ่ะผมจะติดสติกเกอร์เองแล้วก็จะไม่ช่วยแม่ด้วย
ไม่ได้เคียนูอย่าขี้โกงสิ
อย่าเพิ่งติดสติกเกอร์นี่เด้อ
หนึ่ง
ธรรมราชเบนความสนใจของคีอานูได้ก่อนจะอารมณ์เสีย
สามเอาสิอีกที
แต่ไม่นานเขาก็พยายามวางอำนาจอีกครั้ง
ถ้าหนูช่วยแม่เก็บของก็จะได้สติกเกอร์นะลูกนะ
ไม่เอา
เอาสิช่วยแม่เก็บของแล้วเลือกสีได้เลยว่าจะติดสีอะไรดี
เออ เออ
มาลูก
น่า
ไม่ปิดฝาก่อน
น่า น่า
ถ้าหนูหาฝามาปิดได้หนูก็หาฝามาปิดได้หนูก็เออมันเช็ดไม่ออกนะเคียนู
น่า น่า เออ
โอเคโอเคระวังลูกระวังระวัง
เออ
กระดาษสติกเกอร์ลงไปกองเป็นขยะก่อนจะทำเสร็จด้วยซ้ำ
เออเออสัญญาครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ธรรมรากำลังโมโห
ขอโทษค่ะแต่มันทำให้ฉันยั่ว
มันไม่ได้ทำให้แม่กลัวสักหน่อยอ่ะ
ขอโทษลูกเคียนูแม่ไม่น่าพูดอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
ฉันลองแล้วนะคะแต่ ฉันไม่เห็นว่ามันจะได้ผลยังไง
สัปดาห์ต่อมาธัญญาก็กลับมา
โอ้ตายแล้วโอเคลูกเต๋าลูกเต๋าอยู่ไหนอะ
เธอจะสอนธรรมราชถึงวิธีทำให้คีอานูทำในสิ่งที่สั่ง วันนี้เป็นการเก็บของเล่นหลังเล่นเสร็จ
นี่เราเอาของพวกนี้มาเรียงกันเป็นตั้งนะหนูตั้งหนึ่งแม่ตั้งหนึ่ง
ฮะ ครับเรียงเป็นตั้งทำไงอ่ะ
เรียงเป็นตั้งก็คือเอามาวางซ้อนกันแบบนี้ไงลูกนะ
อ๋อครับ
ไม่ต้องบอกอะไรมากนะคะเพราะว่าเธอก็ทำได้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเธอใจดีกับลูกมากเล่นกันน่ารักมาก
เราต้องหาตัว
อ้านี่
ท ธรรมราหรือแท็บนะ
เฮ้
ที่ฉันอยากให้คุณทำตอนนี้คือให้ลูกช่วยคุณเก็บของเล่นในห้องนี้นะคะลองดูสิว่าจะชวนเขามาเก็บของโดยทำเป็นเกมได้ไหมชมเยอะๆเริ่มเลยค่ะ
ฮะ
ไหนดูซิว่าจะเก็บใส่กล่องได้ไหม
เออ
แม่จะคอยดูนะ
อ๋อนี่
นั่นแหละ
ฮะ
<laughs> ดีมาก
นี่ครับ
เมื่อทำทุกอย่างด้วยความสนุกคีอานูก็มีแนวโน้มจะทำตามคำสั่งมากขึ้น
พันล้าน
ตอนจบนะคะหาจุดที่จะทำให้ลูกรู้ว่าเขาเก็บของแล้วและการเก็บของมันสนุกจริงๆเลยนะคะโอเคนะคะ
แม่รู้ลูก
ฮะ
เราเก็บหมดแล้วเคียนูดูสิหมดแล้ว
เก่งมากเยี่ยมมากลูกเก่ง
เราชนะแล้วเย้
ใช่เราชนะเย้
ทุกอย่างราบรื่นแต่ธัญญาอยากรู้ว่าคีอานูจะยอมเก็บของเล่นที่ชั้นล่างไหม
โอ้อย่าเลยอย่าเทออกมาเลยนะลูก
เออ เออเนี่ย
เหตุการณ์เริ่มจะไม่ดี
เคียนูนี่
ธรรมราอย่าสนใจเขาค่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่จะไม่เล่นด้วยจนกว่าจะเก็บของก่อน
เคียนูแม่จะไม่เล่นด้วยจนกว่าลูกจะเก็บของเสร็จนะ
ไม่เอา
นะเคียนู
ไม่ต้องพูดกับเขาแล้วค่ะธรรมราเก็บของต่อไปไม่ต้องสนใจเขา ดึงแขนเขาออกมาเลยค่ะ
นี่ปล่อยนะ
อย่า
ปล่อยลูก
เยอะ
ปล่อยสิลูกเคียนู
เฮ้ย
อย่าพูดกับเขาค่ะอย่าพูดปล่อยเขาลงมองทางอื่นเก็บของต่อตรงนี้ยากนะคะแต่คุณทำได้ดีแล้ว ไม่ต้องสนเขาค่ะธรรมราเก็บของต่อไป
นี่ แม่จูงผมหน่อยจูงหน่อยแม่จูงผม
อย่าพูดกับเขาคุณอดทนไว้อีกนาทีนะครบนาทีแล้วฉันจะบอก
พูดกับผมเนี่ย
คีอานูไม่คุ้นกับการถูกเพิกเฉยและพยายามทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจจากธรรมรา
จูบผมหน่อยจูบผมหน่อยแม่บอกให้จูบไงเล่า
โอเคเดินหนีเลยค่ะธรรมราถ้าเขาตีอีกเดินหนีเลยนะ นั่งที่เก้าอี้ค่ะธรรมราแล้วบอกเขาว่าแม่จะพูดด้วยเมื่อลูกทำตามที่แม่สั่งแล้วนะ
ทุกครั้งที่หยิบของขึ้นมาแม่จะจุ๊บหนึ่งที
ฮะ เฮ้อ
ผลักเขาออกค่ะธรรมรา
เคียนูแม่หายใจไม่ออกเคียนูหนูทับแม่อยู่นะลูก
เออ ฮะเออฮะคือฮะ
อย่าตะคอกเขาค่ะธรรมราไม่ต้องพูดกับเขาถ้าทำได้ดึงแขนเขาออกแล้วเดินหนีไปเลยอย่างนั้นขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นมาค่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูซะ ลองดูนะว่าจะทำแบบนี้ได้สักสามนาทีไหมนะคะธรรมารา
อืม
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันอยู่ในห้องน้ำ
ฉันรู้แล้วค่ะแต่ฉันอยากแยกคุณกับเขาน่ะ
อืม
ไม่ต้องสนนะว่าเขาจะทำอะไร
ธัญญาแนะให้ธรรมรารักษาระยะห่างจากคีอานูเป็นวิธีการหนึ่งในการไม่สนใจเขาแม้มันจะหมายความว่าต้องขังตัวเองในห้องน้ำก็ตาม
โอเคเขาเอาของเล่นมาเทไว้หน้าห้องแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องสน ออกมาได้ค่ะธรรมรา ลงไปข้างล่างนะ คุณต้องพยายามไม่ให้เขาใช้กำลังกับคุณอีกนะเพราะนั่นเป็นวิธีที่เขาควบคุมคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วธรรมราต้องเก็บของเล่นเองคนเดียวแต่คีอานูก็ไม่ได้รับความสนใจจากพฤติกรรมที่ไม่ดีท้ายที่สุดเขาก็สงบลง
ไหนบอกสิว่าคุณคิดยังไงกับทั้งหมดนั่นพูดถึงตอนที่เล่นในห้องนอนก่อนนะ
ค่ะที่เล่นฉันก็สนุกค่ะ
อืม
รู้สึกว่าก็มีสักครั้งแล้วนะที่ฉันเล่นกับลูกได้เพราะตลอดเวลาฉันคิดว่าฉันเล่นด้วยไม่ได้
อ๋อค่ะ
แล้วพอพอลงมาข้างล่างฉันก็อยากให้เขาเก็บของเล่นและฉันก็เริ่มโมโหนะคะ
ค่ะแล้วเห็นไหมว่าทันทีที่คุณเริ่มพูดกับเขาคุณกับเขาก็เลยต้องสู้กันอีกตั้งหนึ่ง
อืม ค่ะใช่
แล้วมันก็ยากที่จะแก้ไขนะคะ
อืม
สิ่งที่เราต้องเน้นหนักจริงๆคือว่า พยายามลบความรู้สึกอยากเถียงลูกโดยอัตโนมัติของคุณลงซึ่งคุณจะมีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลยทันทีที่ทะเลาะกับเขาคุณก็แพ้นะ
อืม อืม อืม
และเขาก็เหนือกว่าคุณ
อืม
สองอาทิตย์ต่อมาคีอานูยังมีปัญหาอยู่แต่ธัญญาเชื่อมั่นว่าการไม่สนใจเมื่อเขาดื้อและชมเชยเมื่อเขาทำตัวดีจะช่วยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ในที่สุด
เคียนูเราจะใช้กระดาษสติกเกอร์แล้วนะถ้าหนูยอมแต่งตัวดีๆก็จะได้สติกเกอร์
เออ
ธรรมราชตัดสินใจจะลองใช้กระดานสติกเกอร์อีกครั้งและดูเหมือนว่ามันจะได้ผลแล้ว
ยอมแต่งตัวดีๆติดตรงนี้นะลูก
เนอะ เออสีฟ้า
อ่านั่นละโอ
นี่เลย เอ้ อ
โอเค
เฮ้อ
ไหนบอกสินี่อะไรลูก
ระบบสติกเกอร์นำไปใช้นอกบ้านได้ด้วย
วงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า
นี่ล่ะ
วงรี
โอ้ผมว่าเขาเก่งมากเลยนะเนี่ย
โอ้ฉลาดมากคีอานู
เดี๋ยวอย่าได้อีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่าได้สติกเกอร์อีกอันแล้ว
มาเลือกสติกเกอร์เลยลูก
โอคีอานู
เอาอันนี้
โอ้เก่งมาก
หลานน่ารักมากอ่า
อ่าเยี่ยม
อ๋อ
อันนี้สวยนะ
มากเลยลูก
เย้
เก่งมากเก่งเก่ง
เก่งมากจ้า ธรรมรามีความคิดสร้างสรรค์มากเธอเปลี่ยนงานบ้านให้เป็นเกมไปหมด
อีกใบหนึ่ง
สาม
แต่เป็นเกมที่คีอานูไม่ได้อยากเล่นเสมอไป
เคียนูแม่นับหนึ่งถึงสิบนะหนูเก็บของเล่นของหนูแม่ว่าสงสัยแม่จะเอาไอ้นี่ห่อฟอยล์ไว้ จนกว่าหนูจะเก็บของเล่นเสร็จละมั้ง
เอาเถอะ
โอเคหนึ่ง สอง
ฮือฮ่า
สาม
ฮือ
สี่ เคียนู
ไม่เอา
น่าลูก
ไม่
ช่วยเก็บรถหน่อยลูกเก็บให้เรียบร้อยจะได้ไปกัน
อืม
ช่วยเก็บเร็วเข้าเคียนู เร็วเข้าลูก
ผมเก็บไม่ไหวแล้ว
ไหวสิลูก
ก็มันหนักอ่ะ อืม
คีอานูมีวิธีเล่นเกมในแบบของตัวเอง
เห็นไหมแม่ยังช่วยหนูเลยนะ มาลูกมา
แต่คราวนี้ธรรมราไม่ยอมแพ้
มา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 ลูก
ทำไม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 
มาแล้วมาเล่นกันเอางี้หนูเก็บของเล่นที่อยู่บนพื้นแม่เก็บที่อยู่บนโซฟาดูซิใครจะเก็บเร็วกว่ากันดีไหม
ไม่เล่น
เล่นสิลูก
ไม่เล่น
หนึ่งละเห็นไหมแม่ชนะแง่เลยดูสิ
เฮ้
แม่ชนะแน่ๆเลยแม่เก็บเร็วกว่าเยอะเลยนะเห็นไหมนี่อ๋อ
เฮ้เฮ้นี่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 ผมจะหาเก็บแล้วกว่าแม่
แม่เร็วกว่า
เฮ้ผมชนะแม่
ตรงนั้นยังไม่หมดนะไปเก็บก่อนลูกไปแล้ว
เออนี่อีกอันหนึ่งตรงนี้
โอเคเก่งมากลูก
อ่ะ อ่ะนี่นี่นี่
เอาเร็วช่วยกัน
เฮ้อ้าวยาผมชนะแล้วใช่โย
มา เย้เก่งมากเก่งมากลูก
ชนะชนะชนะ
เคียนูลูกเก่งมากจ้า
ชนะแล้วชนะแล้วชนะ
ลูกเก่งมากฉันชมลูกอย่างที่ธัญญาบอกนะคะฉันเล่นกับเขาฉันตอบโต้กับเขา แล้วมันก็ work ดีค่ะ ดีมาก
ธรรมราเริ่มคุมอำนาจได้แล้วที่บ้านแต่คีอนูเอาไม่อยู่ เมื่อออกมานอกบ้าน
ก็ไปทางนี้ไงลูก
ผมจะไปทางโน้นอ่ะ
ไม่ได้ต้องไปทางนี้ทางนี้
ไม่ไปทางนี้ดีกว่า
ธรรมราพาคีอนูมาโคเวนการ์เด้นเพื่อฝึกทักษะใหม่
เขาตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะ
ว้าว
ธัญญามาคอยช่วยเผื่อมีเหตุขัดข้อง
มีข้างล่างชั้นหนึ่ง
เออครับ
ข้างบนก็มีอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อครับ
โชเฟอร์ฉันอยากไปเซลฟิชเจสค่ะ
ผมพาไปได้ครับ
ไม่ไปขั้วโลกใต้นะ
ทุกอย่างราบรื่นดีมาก
สนุกดีนะลูก
ครับ ผมรักแม่ครับ
แม่ก็รักลูกจ้ะ
จนเมื่อได้เวลากลับ
ไม่เอาอ่ะ
ไว้มาใหม่วันหลังนะลูกนะ
ไม่
โอ้น่า
นี่ธรรมราคะ
เคียนูนี่แม่จะไปทางนี้นะดูซิว่าใครจะเดินอ้อมได้เร็วที่สุด
ดีค่ะใช้ได้ใช้ได้เลย เธอเปลี่ยนเป็นเกมไปค่ะ
ว้า <laughs> ไปดื่มกาแฟกันนะ
ครับ
ขึ้นหรือลงล่ะฮะ
วิธีนี้ดีมากๆค่ะดีมากๆจริงๆ
นี่มีบันไดลงกี่ขั้นนับกันไหม
โอ้เราต้องเออ
หนึ่งสองสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
เมื่อใช้เทคนิคของธัญญาธรรมราก็พาลูกเดินมาที่ประตูได้
โอ้มีร้านกาแฟด้วยไปกันเถอะลูก
ไม่เอา
โอ้เคียนูมาดูนี่สิลูกมาดูนี่
เฮ้ยอะไรอะครับ
นี่มาดูนี่
เธอคะยั้นคะยอให้เขากลับนะ
มาแม่จะพาไปดูนะ
เฮ้ อะไร
ประตูอยู่ตรงหน้าแต่คีอนูเจอจุดสนใจใหม่
มานี่เคียนูเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ลูก
ฮะ อ๋อ
เคียนู
ฉันว่าได้เวลาจูงมือเขาแล้วก็เดินออกไปเลยค่ะถ้าทำได้นะ
แม่ครับ
จ๊ะ มานี่มามาไม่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 มานี่ลูก
ไม่เอาผมมาผมจะบอกแม่ว่าผมแค่จะบอก
เราต้องกลับแล้วนะลูกนะเราต้องกลับแล้ว
ไม่ต้อง
แม่
ไปเร็วลูกไป
พูดมากค่ะธรรมราชฉันรู้ว่ามันลำบากแต่ว่าคุณต้องพาเขาออกไปจากที่นี่แล้ว
นะครับนะครับแม่ได้โปรด
โอเค ออกไปได้แล้วลูก
นะ
นี่ค่อยบอกแม่ก็ได้
นะ
นี่ลองลุกขึ้นนะแล้วก็มองไปทางอื่น
นะ
มองไปทางอื่นเลยเป็นการไม่สนใจเขายังไงล่ะคะ
แม่ครับผมอยากซื้ออันนี้อีกอันเดียวอ่ะ
ไม่ต้องสนนะคะไม่ต้องสบตาด้วยไม่ต้องสนใจเลย
แม่ครับแม่ครับ
นั่นล่ะค่ะดีมากดีมากเลยดีมาก
แม่ แม่ แม่ครับ
แม่จะพูดด้วยเมื่อเราออกไปกันแล้ว
ผมแค่อยากจะซื้ออีกอันเดียวอ่ะนะอันเดียว
ไม่ได้ลูก
มาเถอะนะแป๊บเดียวอันเดียวผมสัญญาแล้วนะ นะครับแม่ผมสัญญา ไปเถอะอันเดียวนะ
เก่งมากธรรมดาอย่าไปสนใจเขาถ้าจับมือได้ก็จูงออกไปเลยค่ะจะดีที่สุดเลย
เออ เออไม่เอา ผมไม่อยากไปอะแม่ผมจะถามอีกนิดเดียว
โอเคงั้นเดินหนีไปอีกทีนะคะธรรมรา
แม่ นิดเดียวเองอะ
ยอมออกมาแล้ว
แม่ครับ
แม่จะคุยกับหนูเมื่อหนูทำตัวดี
เคียนูแม่จะคุยกับหนูด้วยเมื่อหนูทำตัวดีๆอย่าดึงแม่สิลูก
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
หลังจากเราไปดื่มน้ำแล้ว
เคียนูที่หลังลูก
ไม่ก็ผมทำตัวดีผมทำตัวดีแล้วอ่ะจริงๆนะแม่ครับ
เมื่อหนูทำตัวดีก็โอเค แม่จะลุกหนีแล้วนะถ้ายังดึงไม่หยุดเนี่ย
ผมก็อยู่กับแม่แล้วนี่ไงแม่ครับ
หลังจากลองทุกวิถีทางแล้วในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ หกสัปดาห์แล้วนับตั้งแต่ธัญญาเข้ามาบ้านนี้ครั้งแรก ทั้งครอบครัวเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดูคีอานู เอาไว้อย่างนั้นก่อนนะ หนูอยากช่วยยายล้างซิงค์ไหมล่ะคนเก่งฮะ
เหรอ อืมครับ
อ๋อดีจ้ะ เมื่อก่อนเราต้องตะโกนกันแต่เดี๋ยวนี้เงียบลงเยอะเลยล่ะค่ะดีขึ้น
ตอนแรกผมก็บอกตัวเองว่าเขาน่ะเอาไม่อยู่แล้วเป็นเด็กอันตรายเขาอาจจะหยิบอะไรมาเสียผมก็ได้ แต่ผมเปลี่ยนใจแล้ว และเขาก็สงบลงเยอะ
ในตัวธรรมราก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน
ไม่ใช่เหรอ
นั่นรูปอะไรลูก
สามเหลี่ยม
อ่ะ
แม่ครับนั่นรูปอะไรเหรอ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ถูกต้อง
ธัญญาช่วยเธอมีที่ปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาการซึมเศร้า ในตัวคีอนูก็ดีขึ้นเช่นกัน
ในพูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่พอจะเห็นสิคะ
ฉันไม่ต้องตะโกนใส่เขาแล้วล่ะค่ะ
และดีไหมล่ะคะ
ดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะเพราะฉันเพิ่งรู้ว่า เวลาที่ฉันมัวแต่ตะโกนดุลูกฉันก็น่าจะ ได้ใช้เวลานั้นกับตัวเองเดี๋ยวนี้ฉันเลยเลิกสนใจเขาเวลาที่เขาเล่นของเล่นเมื่อก่อนนี้ฉันจะเร็วสิเคียนูเก็บของเร็ว <laughs> ฉันรู้ค่ะว่าฉันทำได้แต่มันต้องฝึกหน่อยฉันน่าจะภูมิใจนะที่ทำได้ดีมากขนาดนี้และไม่เห็นมีอะไรต้องอายกับการเลี้ยงลูกคนเดียวเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากโอ้โย
ฮ่า
ฮู
ฮึ
วิว
เฮ้ยจักรจี้อะแม่
โอ้ โอ้ว้าว โอ้
ดูที่แม่ผมสวยอ่ะ ผมรักแม่ แล้วก็จบ จบแต่เพียงเท่านี้